มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเราสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที ปะโถเอ้ย หรือวิ่งเก่ง อืมเป็นดูแฟน
เรากินแล้วต่อยมวยเก่ง
อืมเป็นดูแฟน
อ้าวกระดาษขาดเลย เราใส่กางเกงว่ายน้ำที่เปียกในถุงกระดาษ ทำให้ถุงขาด
แบบ
มันจะชื้นๆแต่มันไม่ขาดนะ มันจะชื้นๆนิดๆ
น้ำมันไม่ซึมเลยสักนิดเดียว
ข้างนอกมันจะไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่แต่ข้างในมันเปียกแต่มันไม่ขาดหรอก ถุงกระดาษ ถุงผ้า ถุงพลาสติก คราวนี้มาลองใส่ตุ๊กตาในถุงบ้าง มัดถุงให้แน่น แล้วมาทดสอบกันเลย โอ้ยแล้วมันจะขาดไหม มันเปียกแต่มันไม่ขาด มันกำลังมันกำลังจะขาดไง แล้วมันก็ขาดจนได้ ตุ๊กตามันเปียกด้วยนิดนึง ไปไปไป หนักอึก ถุงผ้าเปียกหมดเลย มีน้ำหยดติ่งๆเลย มันเปียกนิดๆแล้วก็ ฮิปฮอปดูนี่มันมันจะเปียกๆนิดๆแล้วก็ชื้นๆ ไม่เป็นไรเลย
ด้านนอกมันเปียกแล้วด้านในมันไม่เปียก น้ำมันไม่ได้ซึมไปข้างใน ใช่มันไม่เปียกเลย
ไม่เปียกเลยอ่ะ ถุงพลาสติกทำให้น้ำไม่ซึมและกันน้ำได้ด้วยสุดยอดไปเลย หลอดดูด ขวดพลาสติก
เบียดดิ
ลูกปัด กระดุม
เอาเองดิ
ก็พลาสติก แล้วก็แผ่นพลาสติก สีฟ้า กรรไกรมันคมต้องระวังหน่อยนะครับ เอาขวดมาติดกับหลอด เบี้ยวของเบี้ยวอ่ะมันเบี้ยว เอากระดุมมาตกแต่ง เอาแผ่นพลาสติกมาติดที่ก้านแบบนี้ เอาทำไมเรือล้มอ่ะ ได้ระบายพลาสติก คนพร้อม เรือพร้อม รางพร้อม ปะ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 มาเส้น หนึ่งสองสองสามสี่ หนึ่งสองสาม ดูมันหนักอ่ะ เย้ เฮ้ยแป๊บ หนึ่งสองเรือใบจากพลาสติก กันน้ำได้ ผมไปก่อน แล้วก็ลอยน้ำได้ เล่นสนุกได้ไม่เบื่อเลย เย้ ถึงก่อน
พลาสติกวัสดุน่าทึ่ง
หลอดดูด
มันพิเศษหลายอย่างเลยว่าไหม
ขวดพลาสติกหยิบดิ ลูกปัด กระดุมก็พลาสติก เรือใบจากพลาสติก กันน้ำได้แล้วก็ลอยน้ำได้ เล่นสนุกได้ไม่เบื่อเลย ถุงพลาสติกทำให้น้ำไม่ซึมและกันน้ำได้ด้วยสุดยอดไปเลย
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกที่ที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้าจ้า บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์